สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้นะครับ อ่า เรามาเจอกันอีกแล้วบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนะครับ อ่า เกี่ยวกับนะครับ เก้า วิธีนะครับ ที่สามารถแก้ อ่า ปวดท้องประจำเดือน และก็ประจำเดือนนะครับ มาไม่บก ไม่ปกตินะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และก็ ไทรอยด์นะครับ รักษาด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอ้ใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปส่งสมุนไพรกันนะครับ อ่า เข้าเรื่องเลยนะครับ เก้า วิธีนะครับ อ่า แก้ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ หนึ่ง ให้ประคบนะครับ ด้วยกระเป๋าน้ำร้อนก็ได้นะครับ หรือสองนะครับ ดื่มน้ำอุ่นนะครับ หรือน้ำนะครับ อุณหภูมินะครับ ปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดนะครับ จับตัวเป็นก้อน แถมยังช่วยลดอาการปวดท้องได้อีกด้วยนะครับ สาม ให้ดื่มน้ำขิงนะครับ สี่ กินอาหารที่มีประโยชน์ แม้ว่าในช่วง อ่า มีประจำเดือนนะครับ เห็นอะไรแล้วนะครับ ก็อยากจะกินไปหมดก็ตามนะครับ แต่นะครับ อ่า ทุกคนนะครับ อ่า ก็จะต้องรู้จักเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ไว้ด้วย โดยเฉพาะนะครับ อาหารที่มีโพแทสเซียม แคลเซียมนะครับ รวมถึงธาตุเหล็กสูงนะครับ ห้า นะครับ ควรใส่เสื้อผ้าโปร่งสบายสบายนะครับ หก หากิจกรรมนะครับ อ่า ที่ว่า ช่วยทำให้ผ่อนคลายนะครับ อ่า ทำนะครับ เจ็ด ออกกำลังกายบ้างนะครับ สัปดาห์ละ อ่า สามสี่ วันนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ยังได้นะครับ ก็ดีนะครับ แปด พักผ่อนให้เป็นเวลานะครับ อ่า ควรนอนนะครับ พักผ่อนให้เป็นเวลา ส่วนเก้านะครับ ก็แนะนำนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าทำทั้งเก้าข้อนี้นะครับ ก็ข้อที่เก้าก็เป็นข้อที่สำคัญนะครับ เพราะว่า อ่าเราแนะนำให้ทานสมุนไพรของเรานะครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพรนะครับอ่าที่ดีมากนะครับ ช่วยนะครับอ่าเกี่ยวกับประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ นอกเหนือจากอ่าประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วนะครับ ก็จะอ่าช่วยในเรื่องของมดลูกหย่อนนะครับ แล้วก็ตกขาวนะครับ แล้วก็ริดสีดวงทวาร แล้วก็ไส้เลื่อนนะครับ แล้วก็กระบังลมหย่อน แล้วก็สตรีวัยทอง พวกปัสสาวะเล็ดมดลูกต่ำนะครับ มดลูกไม่กระชับนะครับ มดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าความดันสูงแล้วก็มะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ แนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะครับ ชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนลูกค้าไม่สะดวกโอนนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท เป็นชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็อย่าลืมติดต่อนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับอ่าเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับไทรอยด์นะครับ รักษาด้วยนะครับ สมุนไพรธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทางเลือกที่ได้รับการยอมรับนะครับอ่าอย่างมากในขณะนี้นะครับ ทั่วโลกก็ยอมรับนะครับ การรักษาด้วยสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับอ่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศของเราเท่านั้นนะครับ อ่า นะครับ สมุนไพรตัวนี้ช่วยลดอาการบวมโตของต่อมไทรอยด์ แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจปอดสามารถลดอาการใจสั่นมือสั่นเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียได้นะครับ แล้วก็สามารถช่วยขับของเสียใต้ผิวหนังลดอาการคัน ผิวหยาบกร้านผมร่วงนะครับ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะครับทำให้รู้สึก ว่าสดชื่นและก็ไม่อ่อนเพลียนะครับ ช่วยรักษาไทรอยด์จากต้นเหตุปรับสมดุลนะครับ และ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับทำให้ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนปกติ รักษาไฮเปอร์ไทรอยด์ไทรอยด์ชนิดผอมนะครับ แก้อาการใจสั่นมือสั่นนะครับ ตื่นเต้นตกใจง่าย แล้วก็ขี้ร้อนเหงื่อออกมาก ขี้โมโห หงุดหงิดง่ายนะครับ เครียดง่าย หิวบ่อย กินเก่งแต่น้ำหนักไม่ขึ้นสักทีนะครับ เหนื่อยง่ายประจำเดือนก็ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็การรักษา hyper นะครับ ไฮโปไทรอยด์ไทรอยด์ชนิดอ้วนนะครับ แก้อาการเฉื่อยชาเบื่อขี้เกียจง่วงนอนบ่อย ขี้หนาวผมร่วงน้ำหนักขึ้น เหนื่อยง่ายทำอะไรไม่ค่อยไหวท้องผูกนะครับ หรือประจำเดือนก็มาไม่ปกติ นะครับ เราก็แนะนำสมุนไพรนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เราแนะนำเป็นสมุนไพรนะครับ จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นสมุนไพร จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ต้มทานนะครับ ใช้ต้มทานนะครับ ทานไม่ยากนะครับ เราจะมีเอกสารวิธีทานวิธีต้มแนบให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นเอกสารแล้วก็ อ่าสำหรับสมุนไพรไทรอยด์นี้ข้อห้ามนะครับ ก็ห้ามทานพวกของหมักดองแล้วก็นอนก่อนสี่ทุ่ม แล้วก็ห้ามทานเกี่ยวกับไอ้พวกที่มีส่วนผสมของผงชูรสและก็ถั่วเหลืองเป็นต้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็นอนไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ ควบคุมเวลาด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราแนะนำก็สมุนไพรนะครับสองชนิดนะครับสองอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสองชนิดทีเดียวเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีลูกค้าสั่งเดี๋ยวเราก็จะออกไปส่งสมุนไพรด้วยนะครับ หากท่านใดนะครับที่เคยทานสมุนไพรของเราแล้วหายนะครับ ช่วยกันฝากบอกต่อแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่เคยทานนะครับอ่าทักเข้ามาหรือว่าโทรมาปรึกษานะครับ ตัดสินใจสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ลืมบอกราคาไปนะครับ เพราะว่าสำหรับอ่าสมุนไพรช่วยรักษาโรคไทรอยด์นี้นะครับ ขายชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งชุดทานได้ หนึ่ง เดือนนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ชุดทานได้ หนึ่ง เดือนนะครับ อ่า อ่าที่ผ่านมาที่ลูกค้าหายนะครับ ก็จะทานประมาณไม่เกิน สาม ชุดก็จะหายนะครับ ใช้เวลา สาม เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็อายุนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยด้วยนะครับ ว่าผู้ป่วยเป็นมานานแค่ไหน บางคนเป็นไทรอยด์นะครับ แบบอ่าคอพอกนะครับ แล้วก็คอบวมนะครับ บางคนตาโปนออกมานะครับ แต่เราก็จะมีสมุนไพรนะครับ สามารถรักษาให้หายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เกี่ยวกับลูกค้าที่สั่งนะครับ ก็จะมีแนะนำไปสามชุดแต่สั่งมาสองชุดก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็น สมุนไพรเกี่ยวกับโรคเกาต์เบาหวานความดันเป็นสมุนไพรชุดรวมนะครับ แล้วก็ปวดประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ อย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็จะมี ซี โอ ดี ทั้งหมดเลยสามท่านนะครับ วันนี้เก็บปลายทางทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมสนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือช่องของเรานะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอปัญหาสุขภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสาระดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าทานดีฝากบอกต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ